เช้าวันหนึ่งที่อากาศสดใส คำแก้วสะพายตะกร้าหวายคู่ใจออกเดินทางแต่เช้าตรู่ วันนี้ยายรำเพยกำชับให้เธอเข้าไปเก็บสมุนไพรหายากบางชนิดที่ขึ้นอยู่เฉพาะในป่าลึก ไกลแม่น้ำโขง ห่างจากหมู่บ้านออกไปพอสมควร เป็นเส้นทางที่ชาวบ้านไม่ค่อยจะย่างกลายเข้าไปนัก เพราะเป็นป่าที่ขึ้นชื่อว่ารกทึบ และมีสัตว์ป่าดุร้าย เสียงนกน้อยร้องจิบจ้าบแข็งกับเสียงจักจั่นระงมไปทั่วบริเวณ ป่าแห่งนี้แม้จะดูเงียบสงัด แต่ก็เต็มไปด้วยชีวิต คำแก้วเดินลัดเลาะไปตามทางที่แทบจะไม่มีร่องรอยการเหยียบย่ำของมนุษย์ เธอมองหาสมุนไพรที่ต้องการอย่างตั้งใจ ดวงตากวาดมองไปทั่วบริเวณ จนกระทั่งสายตาไปสะดุดเข้ากับพืชชนิดหนึ่งที่เธอตามหา มันขึ้นอยู่บนชะง่อนหินสูงชันที่ยื่นออกไปเหนือหน้าผาชันริมแม่น้ำ เจอแล้ว เธออุทานอย่างดีใจ ด้วยความไม่ทันระวัง คำแก้วค่อยๆไต่ขึ้นไปบนชะง่อนหินอย่างระมัดระวัง เธอเอื้อมมือไปเด็ดสมุนไพร แต่แล้วก้อนหินที่เธอกำลังยึดเกาะอยู่นั้น ก็เกิดร่วงหล่นลงไปในแม่น้ำโขงเบื้องล่างอย่างกระทันหัน ทำให้เธอเสียหลัก ร่างบอบบางของคำแก้วลอยคว้างกลางอากาศ ชั่วขณะนั้นเอง ภาพความตายผุดขึ้นมาในมโนสำนึก หัวใจของเธอเต้นระรัวด้วยความหวาดกลัวสุดขีด กรี๊ด เสียงกรีดร้องของเธอถูกกลืนหายไปในความเงียบของป่า แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ก่อนที่ร่างของคำแก้วจะดิ่งลงสู่แม่น้ำเบื้องล่าง มือที่แข็งแกร่งแต่กลับอ่อนโยนคู่หนึ่งก็คว้าแขนของเธอไว้แน่น แรงกระชากขึ้นกลับทำให้คำแก้วลอยขึ้นจากขอบหน้าผากลับมายืนบนพื้นดินอย่างปลอดภัย คำแก้วยังคงตัวสั่นเทาด้วยความตกใจ หายใจหอบถี่ ดวงตาเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัวระคนประหลาดใจ เมื่อเธอหันกลับไปมอง ก็พบกับบุรุษผู้หนึ่งยืนอยู่ตรงนั้น เขาคือชายในความฝัน ใบหน้างดงามราวเทพบุตร ดวงเนตรสีนิลลึกล้ำคมกริบ แต่กลับมีแววอ่อนโยน เส้นผมยาวสลวยสีรัตติกาลพลิ้วไหวตามลม กลิ่นหอมเย็นคล้ายดอกไม้ป่าและสายน้ำโชยกรุ่นจากกายของเขา สวมอาภรณ์สีเข้มที่ดูเรียบง่ายแต่กลับขับเน้นความสง่างามของเขาให้โดดเด่นยิ่งขึ้น ความตกใจทำให้คำแก้วพูดไม่ออก ได้แต่ยืนนิ่งราวกับถูกสาป ดวงตาของเธอมองเขาอย่างไม่วางตา ความรู้สึกที่คุ้นเคยอย่างน่าประหลาดเอ่อท่วมในใจ เจ้าไม่เป็นอะไรนะ เสียงทุ้มนุ่มลึกของเขาดังขึ้น ชวนให้รู้สึกสงบอย่างบอกไม่ถูก ราวกับบทเพลงที่เธอเคยได้ยินในความฝัน คำแก้วพยักหน้ารับช้าๆ ข้าไม่เป็นอะไรแล้ว ขอบคุณท่านมากเจ้าค่ะ ท่านช่วยชีวิตข้าไว้ ชายผู้นั้นเพียงยิ้มบางๆที่มุมปาก แววตาของเขาทอประกายลึกล้ำ ระมัดระวังให้มากขึ้น ป่าแห่งนี้มีอันตรายซ่อนอยู่มากมาย คำแก้วพยายามรวบรวมสติ ท่านเป็นใครเจ้าคะ ข้าไม่เคยเห็นท่านในหมู่บ้านเราเลย เขานิ่งไปครู่หนึ่ง ดวงตาจ้องมองเธอด้วยความรู้สึกซับซ้อน ก่อนจะเอ่ยตอบด้วยน้ำเสียงเรียบนิ่ง ข้าเป็นเพียงนักเดินทางผ่านมาเท่านั้น เขามองเลยไปที่แม่น้ำโขงเบื้องล่าง ก่อนจะหันกลับมามองคำแก้วอีกครั้ง เจ้าจงกลับหมู่บ้านเถิด อย่าเข้ามาในป่าลึกเช่นนี้อีกเลย ยังไม่ทันที่คำแก้วจะได้ถามอะไรต่อ หรือแม้แต่จะเอ่ยขอบคุณให้มากกว่านี้ จู่ๆชายผู้นั้นก็ก้าวถอยหลังไปอย่างรวดเร็ว ร่างของเขาเลือนหายไปในเงามืดของป่าอย่างเงียบงัน ราวกับไม่เคยมีตัวตนอยู่ตรงนั้นเลย คำแก้วมองตามเขาไปจนสุดสายตา เธอวิ่งตามไปเล็กน้อย แต่ก็ไม่พบร่องรอยใดๆของเขาเลย ราวกับภาพลวงตา เหลือเพียงกลิ่นหอมเย็นรวยรินที่ยังคงติดจมูก และความรู้สึกประหลาดใจที่ยังคงค้างอยู่ในใจ ความหวาดกลัวที่เคยมีได้มลายหายไปจนหมดสิ้น เหลือไว้เพียงความสงสัยใคร่รู้ที่เพิ่มพูนขึ้นเป็นทวีคูณ ใครกันคือชายผู้นั้น เหตุใดเขาจึงได้ปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหัน และหายไปอย่างรวดเร็ว และเหตุใดเธอจึงรู้สึกคุ้นเคยกับเขามากถึงเพียงนี้ คำแก้วกลับมายังหมู่บ้านด้วยความรู้สึกที่ไม่อาจอธิบายได้ ทั้งสับสน แต่ก็รู้สึกอบอุ่นในใจอย่างประหลาด ราวกับโชคชะตาได้นำพาให้เธอได้พบกับบางสิ่งที่ลึกล้ำเกินกว่าที่เธอจะเข้าใจได้